ตามรอยความเฮงความปังกับนางงามสายมูน้องมะปรางมิสแกรนด์ค่ะ
จ้ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่านางเนี่ยเป็นคนที่แบบชื่นชอบตัวเลข
เออ
แล้วก็ล่าสุดนะคะก็คือก่อนหน้านี้ไปขอพรปู่ฤาษีพรหมเมศใช่ไหมคะ
อะ ค่ะ
ที่จังหวัด สระบุรี
อา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
นะคะปรากฏว่าได้มงไงรอบนี้น้องก็เลยต้องไปแก้บนนะคะ
อ้าว สมหวังดั่งใจก็เลยต้องไปแก้บน
ใช่นะคะแล้วน้องก็มีเลขเด็ดมาฝากเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ตามภาพที่เห็นหน้าจอกันเลยนะคะไปที่อาสมฤาษีเนร ธาตุพุทธคุณค่ะถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 9มาอีกแล้ว
ค่ะ นี่ไงเลข 9 มาอีกแล้ว
พระนครศรีอยุธยานะคะน้องมะปรางมิสแกรนด์สระบุรีของเราเนี่ยตั้งใจเดินทางกลับมาไหว้องค์ปู่ฤาษีพรหมเมศ
ค่ะ อืม
คือเรื่องของเรื่องก่อนประกวดเนี่ยค่ะน้องไปประกวดที่สระบุรีใช่ไหมคะ
อืม จ้ะ
ขับรถผ่านอยุธยาโอ้เห็นพ่อปู่ฤาษีองค์ใหญ่มาก
เออก่อนจะถึงที่หมายเอาแวะสักหน่อย
แวะสักหน่อยขอพรหนูขอให้มงลงเธอะมงลงเธอะปรากฏมงลงจริงๆเอ้าก็ต้องมาแก้บนกันไปนะคะคุณผู้ชมนะคะก็รีบมากราบท่านทันทีนะคะ
อ้าว อืม
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสมครบทุกองค์แล้วนะคะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะก่อนกลับน้องมะปรางก็จัดให้สำหรับแฟนๆนางงามที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขค่ะน้องล้วงมาเลย
อืม ล้วงปิงปอง
ล้วงเลขปิงปองนะคะปรากฏว่าได้เลขดังต่อไปนี้ค่ะ9มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
977ค่ะเป็นการล้วงเลขปิงปองหน้ากุมารทองเจ้าสัวเฮงนี่
อุ๊ย เลขซ้ำเลขเบิ้ล
และเลข
นี่ไงคุณผู้ชมมีหวังแล้วเราคราวนี้ไปกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสาวจ๊ะนงผณี
9 ค่ะ นี
วัน่พ่อปีนี้ตั้งใจกลับไปเซอร์ไพรส์พ่อที่จังหวัดอ่างทองเลยจ้าแต่ระหว่างนั้นดันเจอเซอร์ไพรส์ซะก่อนเพราะมีน้องตัวเงินตัวทอง
จ้า โอ้โห
แอะ
ตัวใหญ่มาก
มาตัดหน้ารถแบบนี้เลยกระซิบนิดนึงอย่ากระซิบดังนะพี่แจ๊คป้ายทะเบียนเขาก็คือ669ป้าติโทเลขซ้ำอีกแล้ว
เธอแล้วตามสถิติ
อื ม
คืองวดหน้า16ธันวาคม
ค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์มันจะมีสถิติของเลขเบิ้ล
เลขซ้ำ
เลขซ้ำ
6กับ9ตัวเดียวกัน99นี่ซ้ำกับข่าวพี่บินเลยนะ
ใช่แล้วข่าวทะเบียนรถคุณนุ้ยคุณปอนอีก
ก็มี9อีก
7009
เฮ้ย
เอ้ยมันยังไงล่ะเรือนขวัญนะ
งวดนี้แหละคือความหวังของชาวเราบันเทิงไทยรัฐสู้เขาคุณผู้ชม
ค่ะ
และของขวัญวันพ่อของสาวจ๊ะที่ถืออยู่ในมือแล้วคุณผู้ชมสังเกตมันเป็น2ปึกใหญ่ๆก็เงินนั่นแหละค่ะแบงค์พันทั้งนั้นแต่ว่าใจดีแบ่งให้คุณแม่ด้วยนะ
อย่าง อ๋อ โอ้เพียง
งานนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทั้งพ่อแม่เลยรวมถึงสาวจ๊ะเองด้วยนะคะเพราะเธอบอกว่าการกตัญญูกับพ่อแม่นี่แหละประเสริฐที่สุดแล้วสาธุจ้า
ค่ะ โอ้โห สาธุนะคะใดๆเฮงๆหมานๆค่ะนะคะ
เป็นอีกหนึ่งลูกกตัญญูนะ วันพ่อวันแม่นี่คือให้ทองให้เงินไม่ขาดนะจ๊ะสาวจ๊ะ
วันนี้เราได้สถิติตัวเลขวันพ่อนี่ปังมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะเลข9เลขเบิ้ล7กับมา6กับมาอุ้ยมีความหวัง
แล้วออกสลากวันที่16อีก
นี่ไง